เพราะว่าเครื่องนี้สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ในอากาศแบบ real-time เลยนะครับและยังกำจัดไวรัสในอากาศได้ทำให้อากาศกลิ่นสะอาดขึ้นนะครับ สวัสดีครับผมชื่อปราโมทบทนอกนะครับเป็นพนักงานของโรงแรม THANN Wellness Destination นะครับอยู่ตำแหน่ง Instructor นะครับอยู่ในส่วนของฟิตเนสครับ THANN Wellness Destination นะครับเป็นสถานที่ให้การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมเพื่อร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่สงบลูกค้าที่จะมาพักนะครับสามารถพัฒนาตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจผ่านกิจกรรมของที่โรงแรมได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ อย่างที่รู้ๆกันเลยนะครับว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยแพร่ระบาดเป็นวงกว้างมากเลยนะครับแต่ทางโรงแรมของเราเนี่ยก็มีมาตรการป้องกันของเราอย่างเช่นห้องออกกำลังกายนะครับจะทำความสะอาดทุกครั้งเลยนะแล้วก็ปัญหาในห้องออกกำลังกายเวลาเราสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยครับเวลาเราออกกำลังกายก็จะหายใจไม่สะดวกดังนั้นนะครับเราจึงมีมาตรการให้ลูกค้านะใส่ face shield การใส่ face shield แค่นี้ก็ยังไม่เพียงพอนะครับเราจึงติดตั้งเครื่อง UV Care สองห้าสี่ ขึ้นมานะครับเพราะว่าเครื่องนี้สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ในอากาศแบบ real-time เลยนะครับและยังกำจัดไวรัสในอากาศภายใน หนึ่งจุดหก วินาทีเลยครับ เนื่องจากธุรกิจของเรานะครับเป็นธุรกิจที่ต้อนรับผู้คนอยู่ตลอดเวลาดังนั้นนะครับเราจึงอยากให้ลูกค้าที่จะมาใช้บริการในสถานที่ของเรานะครับรู้สึกว่าปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาเครื่อง UV Care สองห้าสี่ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ตลอดเวลาในขณะที่เครื่องเปิดอยู่นะครับและคลีนอากาศให้ปลอดเชื้อได้ภายในเวลา หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีเลยครับเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องฆ่าเชื้อโรคเวลาเครื่องนี้เจอเชื้อโรคก็จะฆ่าทันทีเลยนะครับและสิ่งที่ได้รับเพิ่มเติมจากเครื่องนี้ก็คือทำให้อากาศกลิ่นสดชื่นขึ้นกลิ่นสะอาดขึ้นนะครับห้องฟิตเนสเนี่ยมีลูกค้ามาใช้บริการนะครับผมก็จะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นอับอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากที่เราใช้เครื่อง UV Care สองห้าสี่ แล้วเนี่ยรู้สึกว่ากลิ่นเปลี่ยนไปนะครับผมกลิ่นดูสะอาดขึ้นรู้สึกว่า fresh ขึ้นจริงๆครับ พอรู้ว่าแบรนด์โซเอ็นนะครับเป็นของคนไทยเป็นนวัตกรรมของคนไทยเมื่อเรานำมาใช้แล้วนะครับก็จึงได้รู้ว่าประสิทธิภาพเครื่องนี้สูงมากเลยถามว่าคุ้มกับราคาไหมนะครับเอาจริงๆแล้วนะครับของต่างประเทศก็จะมีนะครับแบบคล้ายๆกันแบบนี้แต่ราคาก็จะสูงมากอยู่ที่หลักแสนเลยนะครับส่วนแบรนด์โซเอ็นเนี่ยของไทยก็จะอยู่แค่หลักหมื่นนะครับผมแล้วก็ประสิทธิภาพที่เทียบกันนะครับของแบรนด์โซเอ็นดีมากกว่าเลยครับแล้วก็บริการหลังการขายนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่าเป็นแบรนด์โซเอ็นเป็นของคนไทยนะครับบริการหลังการขายดีอยู่แล้วครับทาง THANN Wellness Destination นะครับอมองเห็นความสำคัญของลูกค้าเป็นหลักจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นจึงมีมาตรการขั้นสูงกว่านะครับจึงเลือกใช้เครื่องฆ่าเชื้อโรคในอากาศ UV Care สองห้าสี่ ครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการของเรานะครับ